สรุปการเรียนในครั้งนี้นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าประโยชน์ของการประกอบนะครับ เครื่องดื่ม น้ำผัก ผลไม้และสมุนไพรนะครับ ก็มีประโยชน์นะครับที่ช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีภูมินะครับ ได้รับวิตามินต่างๆนะครับ ตามแต่ละวัตถุดิบนะครับที่เรานำมาทำเครื่องดื่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักเป็นผลไม้หรือเป็นสมุนไพรแล้วก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ หรือว่าการที่เราแต่ละคนจะเลือกดื่มบริโภคเครื่องดื่ม ซึ่งก็ให้คุณประโยชน์แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับ จากในสื่อนักเรียนก็จะเห็นว่าเครื่องดื่มที่ดีที่สุดคู่กับมนุษย์ของเรานั่นก็คือน้ำเปล่านะครับ น้ำสะอาดเราก็ขาดไม่ได้เลยนะครับ ส่วนต่างๆก็เพิ่มรสชาติเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับ เพิ่มความชอบนะครับ มีการปรับปรุงนะครับ ใส่นู่นเติมนี่นะครับ เพื่อให้มันมีรสชาติที่ถูกใจของผู้บริโภคนะครับ ซึ่งครูก็หวังว่านักเรียนก็จะสามารถที่จะเลือกนะครับในการบริโภคเครื่องดื่มนะครับที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย หรือถ้านักเรียนสามารถทำเครื่องดื่มที่มีประโยชน์จากผัก ผลไม้และสมุนไพรยิ่งในช่วงนี้นะครับที่ครูนำสื่อมาเสริมให้นักเรียนได้ดูนะครับ ก็เป็น น้ำที่มาจากสมุนไพรในการต้านโควิดนะครับ ไวรัสนะครับ 19 ซึ่งตรงนี้ครูก็คิดว่าเราทำได้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เราต้องรู้จักป้องกันตัวของเรา แล้วก็สมาชิกภายในครอบครัวของเรานะครับ สำหรับการเรียนในวันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นลงแล้วกลับมาพบกับครูได้ใหม่ในการเรียนครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับเด็กๆที่น่ารักของครูทุกๆคนครับ